มองลูกระนาดให้กูด้วยกูไม่มีสมาธิ
เออ
มองลูกระนาดให้กูด้วยนะ
เออ ขวาขวาขวา
ขวาอะไร
ยังยัง
มาเถอะ เหลืองเหลืองเขียว เลี้ยวเลี้ยวเขียว ถ่ายเนี่ย
ข้างขับมาแล้ว พี่ พี่ครับ
ครับผม
พี่พี่เก่ามากนะพี่พี่รุ่นใหญ่มากนะครับ
ยิ่งใหญ่เลยครับ
ขับรถไปเล่นรูบิกไปเลยครับพี่ครับ
ได้ครับผมมันออก มันเรียกว่าทุกปีเลยนะ
อะไรครับ
อะไรอะไรที่ที่หนึ่งของโลกนะ
ที่อะไรครับ
ไอ้ guinness book guinness books
อ๋อมึงไงทำกินแบบบุ๊กเหรอเนี่ย
ครับผม เพราะว่ากูทำเร็วไม่ได้กูต้องทำอย่างนี้
เออ มึงมึงเก่งนะมึงเก่งนะ
สีม่วงมาเลยจัด
รอบแรกกดบีบีแล้วพี่รอบนี้เล่นรูบิกแทน
ได้ครับผมเป็นอะไรที่แบบ เหนือมนุษย์อยู่แล้วเขาทำกัน สองนิ้วด้วย